สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับรอบการจ่ายเงินสมทบนะคะ เพื่อไม่ต้องจ่ายเงินสมทบเกินในกรณีที่มีการปรับลดอัตราเงินสมทบลงในแต่ละเดือนนะคะ โดยล่าสุดที่ผ่านมานะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีการปรับลดอัตราเงินสมทบในเดือนมกรากุมภาและมีนานะคะ และล่าสุดปรับแล้วปรับอีกนะคะ เดือนกุมภาและเดือนมีนา 2564 นะคะ ก็มีการปรับลดอัตราเงินสมทบลงอีก นายจ้างลดเหลือ 3% ผู้ประกันตนมาตรา 33 ลดลงเหลือ 0.5% นะคะ ก็จ่ายสูงสุดไม่เกิน 75 บาทนะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็ลดลงเหลือคนละ 38 บาท เป็นระยะเวลาอีก 2 เดือนก็คือกุมภาพันธ์มีนาคม 2564 นะคะ ซึ่งจากการปรับลดอัตราเงินสมทบลงนี้ล่ะค่ะ ทำให้ผู้ประกันตนโดยเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา 39 รู้สับสนว่าจะต้องจ่ายเงินประกันสังคมในเดือนนี้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่หักผ่านบัญชีนะคะ จะไม่ต้องกังวลเกี่ยว กับ การจ่ายเงินสมทบนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรอบการจ่ายเงินสมทบของผู้ประกันตนกันดูนะคะ รอบการจ่ายเงินสมทบในแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งก็จะมีรอบการจ่ายก็คือเริ่มนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ของเดือนปัจจุบันถึงวันที่ 15 ของเดือนถัดไปนะคะ ถ้าในกรณีที่หักผ่านบัญชีก็จะจ่ายไม่เกินวันที่ 15 ของเดือนนะคะ ซึ่งในแต่ละรอบเรามีระยะเวลาการจ่ายช่วงไหนเดี๋ยวเรามาดูนะคะ อย่างเช่นเดือนมกราคมนะคะ รอบการจ่ายเงินสมทบจะเริ่มจ่ายตั้งแต่ 16 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ ถ้าหักผ่านบัญชีก็จะหักผ่านวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถ้าติดวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะถัดไปเป็นวันที่ 16 หรือ 17 ของเดือนนั้น ซึ่งในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ก็จะเป็นรอบการจ่ายของเดือนมกราคมนะคะ ต่อมาเรามาดูรอบการจ่ายของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อย่างเช่นเดือนกุมภาพันธ์เราก็จะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคมนะคะ ซึ่งปกติโดยส่วนใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือ 39 ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายทุกวันที่ 15 มีนาคม ก็จะเป็นรอบของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ต่อมาเรามาดูรอบการจ่ายในเดือนมีนาคมนะคะ ในเดือนมีนาคมเราก็จะเริ่มจ่ายแต่ 16 มีนาคมถึง 15 เมษายนซึ่งปกติเราก็จะจ่ายประมาณ 15 เมษายนนะคะ ซึ่งนี้ก็จะเป็นรอบการจ่ายในเดือนมีนาคม และอีกเดือนหนึ่งนะคะ เป็นตัวอย่างจ่ายเงินสมทบในเดือนเมษายนนะคะ เราก็จะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาคมนะคะ ซึ่งปกติก็จะจ่ายวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบการจ่ายเงินสมทบในแต่ละเดือนนะคะ เพื่อให้ผู้ประกันตนโดยเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา 39 ไม่สับสนนะคะ แล้วก็มีคำถามของสมาชิกว่าเอ๊ะในเดือนมกราเราจ่ายในอัตราเดิม จริงๆแล้วในเดือนมกราที่เราจ่ายวันที่ 15 มกรานะคะ จะเป็นของเดือนธันวาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ